ตอนนี้ยังมีคนดูที่มาดูช่องของ Level ไฟว์ แล้วยังไม่ได้กดติดตามถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม อ่ะ ถ้ำที่น่าสงสัย ตรงนี้สอง ตรงนี้สอง
弱すぎると退屈しちゃいます。仲間たちの仇。
โอเค
成仏完了です。
เออต้องหาคบเพลิงมาละลายน้ำแข็งอีกแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย ใช่แหละ ที่มันนั้นก็เพราะกลัวพลาดเก็บไม่หมด ใช่ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ว่าไงนาย ข้าคือจิตรกรมือสมัครเล่นผู้ยากจน ถึงข้าจะไม่มีเงินซื้อสีน้ำ แต่ข้าก็วาดทิวทัศน์ภูเขาน้ำแข็งออกมาได้แบบพอถูไถแล้วนะ สีขาวนะ แค่ปล่อยไว้เฉยๆ ไม่ต้องลงสีอะไรก็เลยก็ได้ <laughs> ได้เหรอวะ เฮ้ย แต่สีแดงนี่สิ ข้าต้องเอาอะไรมาบดเพื่อใช้ถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติของสีแดงดี เลือดไง เพราะอย่างนั้นน่ะ ข้าจะช่วยหาวัตถุดิบจากน้ำแข็งที่ละลายแล้ว อะไรก็ได้ที่เหมาะที่จะทำเป็นน้ำแข็งโทนสีแดงมาให้ข้าหน่อยได้ไหม ได้ ได้เลย ต้องไปหาเศษน้ำแข็งมาให้มึงอีกสินั่นเนี่ย มันช่างเป็นอะไรที่แบบไร้สาระสิ้นดี อ่ะ ไปจุดไฟหน่อย ปึ๊บ อ่า นี่ไง นี่ไง แอปเปิล อ่า โอ้โห แม่งอยู่ตรงนี้เองเหรอวะ นึกว่าต้องไปหาสักไกล เฮ้ย แครอท แครอท แต่ก็ต้องมีตรงนี้อีกอันหนึ่งใช่ปะ เออ นี่ไง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย เราทำอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ มันได้ด้วยเหรอ มึงจะรู้ไหมเนี่ย อันนี้ ให้ เอ่อ ซุป ไป เอาซุปกระป๋องไป โอ้โห ไร้กาด ถ้าแกะป้ายสีแดงแป๊ดนี่ออกมาแล้วบดลงในซุปสีแดงเข้มแล้วก็ดีเลย ข้าจะสามารถเอาแคสเมียร์สีแดงเข้มออกมาออกจากสิ่งนี้ได้ ขอบคุณนะ อะไรของมึงเนี่ย ข้าอยากให้ท่านดูรูปวาดเพื่อเป็นการตอบแทนจัง แต่ตอนนี้มันเพิ่งจะเป็นขั้นเริ่มต้นเอง ท่านมาเป็นเพื่อนข้าในเฟซเบกับข้าหน่อยได้ไหม ไว้ถ้าข้าวาดเสร็จแล้วข้าจะเอาให้ท่านดู ได้ ว่าแต่ท่านอัศวิน ว่าไง ถ้าอยากจะถ่ายทอดความงดงามของภูเขานี้ลงไปในกระดาษวาดรูปอย่างสมบูรณ์แบบนะ ข้าคิดว่าต้องใส่อะไรบางอย่างที่มีชีวิตและความรู้สึกลงไปด้วยนะ ท่านอัศวินคิดว่ายังไงล่ะ อืม สีสันคือสิ่งสำคัญนะ ฮะท่านอัศวินเนี่ยพอจะมีความรู้อยู่บ้างแฮะหลอกด่ากูไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าหญิงอินูอิตที่ไร้อ่าที่นิ้วได้รับบาดเจ็บอยู่อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันแล้วยังไงน่ะก็สีแดงที่มาจากรอยเลือดนั่นน่ะเป็นสีแดงที่งดงามที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเห็นมาเลยล่ะ ถึงวันนี้ข้าจะขอให้ท่านอัศวินช่วยอย่างไร้ความละอายใจไปหน่อยแต่ว่า ตั้งแต่นี้ต้นไปอย่างน้อยก็สีแดงน่ะข้าจะหามาด้วยตัวเองเลย เอางั้นเลยเหรอ คือกะจะเอาเลือดคนอื่นมาวาดเนี่ยนะ ตรงนี้มีอะไรอีกมะ โอ้เจ้าโอ้ยพวกเด็กพวกนี้เนี่ย ที่เคยชนะแข่งปลาหิมะผมพวกเรานี่แชมป์ปลาหิมะคนใหม่นี่แหละโอกาสแก้แค้นมาแข่งกันเถอะ เอาก็มาดิ ก็มาดิ ไม่คราวนี้ลุงจะเป็นคนแข่งกับเจ้า ลุงเขาน่ากลัวมากเลยคราวนี้เจ้าตายแน่ เดี๋ยวข้าจะเอาลุงมาก่อน ใครว่าลุงมึงเนี่ย <laughs> หลบได้อย่างนั้นด้วย สมแล้วที่เป็นแชมป์ปลาหิมะ <laughs> อ๋อไม่เจอกันนานเลยนะเจ้าหน้าโง่ อืมโดนไล่ออกจากบ้านกินเป็นเป็นอัยการแล้วเหรอ วันนี้ข้าไม่ได้มาในฐานะอัยการแต่เป็นมาสเตอร์ปาหิมะผู้ไม่เคยแพ้ต่างหากล่ะ ฉายาไม่ได้ปะขอทดสอบความสามารถของเจ้าหน่อยแล้วกันแต่แค่มองก็รู้แล้วแหละหน้าโง่ๆแบบนี้ดูอ่อนปวกเปียกมากเลย ยังไงล่ะจะเอาชนะได้เหรอ หยุดพูดแล้วก็เข้ามาข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง จะสักเท่าไหร่กันนะ ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แน่นี่แน่ อยากจะชาร์จแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่อนหัดสิ้นดี นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
成仏完了です。
ตอนแรกก็อยากจะชาร์จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่แบบ จิตใจของข้าน่ะมันมากเกินกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เฮ้ย นี่มัน ไม่จริง เป็นการแข่งที่สูสีมากใช่พวกเขาเก่งกันมากเลยอะเอานี่ของขวัญ พอดีไอ้หน้าโง่นี่มันอ่อนไปหน่อยเลยรอบหน้าเรามาแข่งปลาหิมะด้วยกันเถอะถ้าแข่งด้วยกันหมดทุกคนจะต้องสนุกแน่เลยถ้าลุงมาเล่นด้วยกันก็น่าจะดีนะ ไม่น่าจะมาเล่นแหละหน้าอย่างเงี้ย
雑魚を相手に
โอ้โห
はない。
負けない。
เจ้าหญิงแบบทำได้แค่ยืนดูอ่ะแม่งเจอมอนอย่างเงี้ยทั้งกลุ่มอ่ะ มันยืนดูเฉยๆก็พอ มันตีไม่เข้าเกาะมาซะฟ้าทุกตัวเลย
小さな勝利、
อ่าระเบิด
何の意味もない。
โบะเข้าให้ อ่ะมีแค่ก้อนเดียว อ่ะโอเคเขาทำไป
弱すぎるとお姉さん、
ทำไมมอนมันเยอะจังวะ
私に仲間。
ไม้หลบ
お姉さん、
ไม่จำเป็นต้องหลบ
私に悪霊退散。
บัฟก่อน เอาจริงอัศวินนี่ก็ยิงแรงอยู่นะ
完了です。
เพราะมันเป็นโหมดไอ้นี่ด้วยแหละโหมด พี วี อี ด้วย มันก็เลยแบบ ใช้ปืนแล้วมันเก่งหน่อย เอาครอบเพลิงมา ฝั่งโน้นมีให้จุดไหมไม่น่าจะมีนะน่าจะต้องหยิบหิน ต้องหยิบระเบิดจากตรงนี้ไป อ่ะ ตรงนี้อีกสองอัน
ザお姉さん、私に力を。お姉さん、私に力を。
โอเค
小さな勝利、何の意味もない。
ต้องเจอบอสอะไรอีกปะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามันสุดทางแล้ว
こんなところで負けはしない。仲間たちの敵。
ไอ้นี่มันตัวเดิมปะ ตัวเดิมอีกแล้วเหรอ
仲間たちの敵。
หน้าตาคุ้นๆอีกแล้วเราเนี่ย
怖いんですか？成仏完了です。
น่าจะเป็นหุ่นกระป๋องตัวเดิมเนาะ ทำอะไรได้ นี่มันร่างทดลองที่ข้าสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากนะอ้าว เจ้ากำลังเล่นบทเป็นการ์ดอยู่เหรอ เอ๊ะ เจ้าชักจะก้าวก่ายมากเกินไปแล้วนะคนนอก อ้าวพูดงี้ เจ้าชายมึงกวนตีนกูปะเนี่ย ข้าทำเพื่อโคโค่ ข้าต้องทำการทดลองของข้าเสร็จสมบูรณ์ข้าต้องการร่างทดลองที่เหมือนกับโคโค่เพื่อจะพาโคโค่กลับมา ที่โคโค่ต้องมาเป็นแบบนี้ก็เพราะข้า โคโคโค่บอกว่าแค่เจ้าไม่เป็นไรเขาพอใจแล้วนี่ อย่าพูดเหมือนกับตัวเองรู้เรื่องทุกอย่างสิ ข้าจะเป็นอะไรอ่าข้าจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงกันโคโค่พาทุกคนกลับมาแต่กลับต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ถ้าเอาเรื่องการเสียสละของโคโค่ไปบอกพวกมนุษย์หิมะพวกเขาจะต้องยอมรับเธออย่างแน่นอน แล้วภูเขาชิวลิงก็จะกลับมาเป็นบ้านที่แสนสงบสุขอบอุ่นสำหรับโคโค่อีกครั้ง เธอจะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไปแล้ว เจ้าชายคิดงั้นเหรอ เจ้าชายคิดงานที่เอ้า ตรงไหนอีกวะเนี่ยสองอันเนี่ย แล้วมันขาดตรงไหนวะสองอันก็ลืมตรงไหนวะเนี่ย ผมว่าผมก็ดูทุกมุมแล้วนะ อืม เช็คก่อน ตรงนี้เป็นพื้นที่ภายในถ้ำไม่มีละ น่าจะเกี่ยวข้องกับจุดละลายน้ำแข็งอีกแน่เลยวะ ตรงนี้ไม่ไม่ตรงจริงๆตรงนี้ก็เก็บไปแล้วนี่ อ๋อนี่ไง อ๋อโอเค ดีนะไม่ต้องเดินออกไปไกล ไป ไปจบด่านกัน